สิ่งนี้เขาต้องการพูดถึงลุงหรือพูดถึงข่าว ใช่ ข่าวเป็นประธาน แต่ข่าวเรื่องอะไร ตรงนี้คือขยาย เข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยัง แสดงว่าข่าวลุงข้างบ้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใช่ประโยคไหม ไม่ใช่ เข้าใจเปล่าไม่ใช่ เพราะมันบอกว่าข่าว เข้าใจยัง เรายังไม่รู้ว่าข่าวมันทำไมเลย จริงไม่จริง จนกว่าจะมีกริยาข่าวลุงข้างบ้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งดังทั่วตำบล ตอบครูลูก มีกริยายัง คือดังไงเข้าใจยัง ประธานคือข่าวกริยาคือ ข่าวมันดังเข้าใจยัง แต่สมมุติ อันนี้สมมุติเฉยๆ ไม่มีคำว่าข่าว มีแค่นี้ มีแค่คำว่าลุงข้างบ้านถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นประโยคยัง เข้าใจยังเพราะประธานคือลุง เข้าใจยังกริยาคืออะไร ถูกหวย เข้าใจหรือยัง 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 ต้องดูดีๆ เข้าใจไหมลูก อย่าโดนหลอกนะ สรุปข้อ 2 ก็ขาดอะไรลูก ขาดกรีอ่ะ3ลูก ขยะพลาสติก 10 ตันทำอะไรได้ อ่ะจบพอเลิก เจอประธานยัง เจอกริยายัง เจอแล้วแปลว่าเจอ ใช่แปลว่าใช่ ไม่มีเอ๊ะ จริงไม่จริง ตอบข้ออะไรเลย ข้ออื่นช่างมัน ไม่ต้องอ่าน รู้ไหมทำไมไม่ให้อ่าน เธอเชื่อครูนะ อ่านไป เอ๊ะ เอ๊ะ เปลี่ยนข้อ สรุปผิดแต่ครูจะอธิบายข้อ 4 กับ 5 ให้ฟังนะ ฟังดีๆนะ การใช้ถุงผ้ายังไม่จบมีอะไรเชื่อม หรือขยายด้วยคำว่าอะไร ในการซื้อของขยายด้วยคำว่าอะไรอีก เพื่อทดแทนการใช้ถุงพลาสติก สรุปมีแต่ขยายจริงไม่จริง ขาดอะไร ขาดกริยา เรามาดูปัญหาสิ่งแวดล้อมจบยัง ยังไม่จบ เพราะมีอะไรเชื่อม และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านพลังงานทางเลือก ก็ขาดอะไรเหมือนกัน ขาดกริโอเคไหมตอบข้ออะไรเลย 3 ถ้าเจอประธานกับกริยาแปลว่าจบ นะ